부
นี่หินตีบวกเอาหินม่วงมาเลยจะจะได้หินม่วง อะไร นายสิบ
도 인들도 별것 아니고 저들이 이 풀을 따고 있었지.
ที่ขโมย
아, 빨리 없애버려!
약초를 다 해요. 도가리 다 털려서 아픈 사람이 많다던데 그럼 곤란할 텐데요.
มึงจะขโมย
멍청한 놈!
มึงขโมยสมุนไพร
그러라고 없 애란 거지!
เขาไม่ให้ปลูกมึงรู้จักเปล่า
인류를 해친 것이냐?
ฮะ
용서할 수 없다.
เขาจะถูกกฎหมายแต่มันก็มีแต่ขายฝัน หืม ได้เดี๋ยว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 กูอยู่ผิดมุมนี่ต้องมุมนี้ หืมมึงเอาไปทำไมสมุนไพรอ่ะ มึงเอาไปทำไมสมุนไพรอ่ะ หืม ผมเวลแปดสิบห้าครับผมลืมดูเลเวลมันครับ
호류란 놈들, 당분간은 근처에 어
เรื่องนะ เก็บต้น เพชร ต้น
아직 멀쩡한 방풍초가 남아있어서 다행이야.
지금은 함부로 움직일 때가 아니야.
맞아요. 그러니 더 큰 기회가 될 거예요.
เสียงของผู้หญิง
이 목소 리는
อยู่ไหนวะ
송덕성주와 가온? 왜 둘이 이런 곳에? 수상해. 은밀히 따라가보자.
ครับของได้ยังก่อนไปที่อื่น เหลืออีกบาน ให้แต่ไม้ไผ่กูนี่แหละ นะครับตามหาจอห์นด็อก
이 다
가온, 초계에게서 도망온 것이 아니었어. 첩자였다니. 이 엄청난 기운은 설마...
초계! 이런, 너무 가까이 가면 들킬지 몰 라.
ไอซอนด็อกไอพันธมิตรเราเมื่อกี้นี่หว่า
멀리서 지 켜봐야겠 다.
ยังมาแอบนะ ตัวละครมาแอบแถวนี้
손덕이 초계의 편에 회유된 것인가? 이 일을 어서 사부님께 알려야 해.
ไปรายงานกับจานสมาธิ
바로 너로구나. 다 갈렸다. 뭐?
형님, 혼내주십시오.
มึงจับกูได้แล้วโอ้เดี๋ยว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 ตัวใหญ่วะ ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นพี่ ใส่หมดแม็ก หืม หืม หืมหืม ฟาดแม่งเหมือนลูกเลย หืม โอ้โหมึงเหรอ เฮ้ย กูดูดเลือดไม่ขึ้น แรงว่ะ นี่ มีที่ปั๊มเว้ย เอาละเราพร้อมยัง พร้อมแล้วไปกันเลย อือหือ เอาเลือดไหมกู อือหือกูเกือบมืดเหมือนกัน
손덕 과 가온은 어디로 사라진 거지?
เกือบแตกครับเมื่อกี้ ไปต่อเลย ให้ยาดียังวะ ปั๊มเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมขอดูนะ อันนี้ปั๊มห้าร้อย เอช พี ทันที แล้วฟื้นฟู หนึ่งจุดห้า วิ เอช พี สูงสุด ห้า วิ นี่ปั๊ม อันนี้ปั๊มเลย จะปั๊มเลย ห้าเปอร์
어딜? 감히 성주님이 계시는데 소란을 피우다니.
เดี๋ยว ไอ้นี่ที่มันมาช่วยเรานะ
없다.
เป็นกับบทนั่นเอง เออ ฟาด แค่แข็งมาตอบ เย็นแล้วเยือก เย็นแล้วจะ หืม
이게 무슨 소란이냐?
หืมหืม
사부님과 장 모님들을 뵈러 왔습니다.
อืม ตอนด็อก พิรุธนะมึงอะ
손덕 성주님의 관용에 감사하거라.
장모님들께 드릴 말씀이 있습니다. 가온과
<laughs> 단단히 오해.
안 그래도 말씀드리려 했는데 잘 되었습니다. 사실 가온 소저는 어릴 때 헤어진 사파의 무공을 익혔으나 초기의 손
허허. 하, 그런 일이 있.
저는 가은 소저를 믿을 수 없.
자네가 나설 자리가 아니네.
จานทำไมเอาจานว่าว่าผมอย่างเงี้ยจานไม่ให้ผมแทรกแซงแล้วจานดูพิมพ์ชื่อผมดิ
손덕이 숭산파의 일원이 되 었으니
ชื่ออะไรของจานก็ไม่รู้จานตั้งให้ผมอะ
확 실한 증거 없이는 이를 알리기 힘들겠.
จานจำไว้นะจานไม่เชื่อผมอ่ะจานจะได้เข่าอ่อน
그 고대협 오세르 삼회 정말 좋은 일을 하셨습니다.
회의가 끝났나 봐요. 우리도 가봐요.
จานแม่งไม่เชื่อเราครับ ไม่เป็นไรครับผม ไปไหนต่อ
사부님.
음, 반촉의 연합이 결성되었네. 상백, 자네가 나와 함께.
뭐야? 그 위험한 여정을 자...
제가 함께 가겠어요.
가온 소저.
자네는 이곳에서 천파를 보살.
แลใครอ่ะ อ่าแล้ว ขาดสงครามไหมเนี่ย เกลียดดู teaser แล้วมันนานครับ
천파 공주님이 잘 계시는지 확인하고 바로 수련터를 찾아봐야겠어.
ประสานปลาทำอะไร
소엽, 장모님께서 찾으십니다. 회의장 안으로 오십시오.
홍자 천파 공주님껜 이곳이 가장 안전할 거야.
ยากกูมา
얼른 다녀오자.
อืม เขาจันทาโรหิต ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ แต่ก็ยังดีครับมาแมปอื่นแล้ว
저들은 사부님과 함께 떠난 병사들이 아닌가. 괜찮.
네, 수레를 수리하려면 온전한 상태의 갑각이 필요합니다.
ขอดูก่อนนะครับว่าตรงนี้มีที่คงที่ขุดยังไงไหม หญ้าก็มี วับดูเก็บหญ้าสักหน่อยครับผม ที่ตรงนี้ ดีเลยนะครับดีเลยดีเลยดีเลย ดีครับดีดีดี เออมันติดกันอย่างเงี้ยเวลาเราปล่อยแบบดูโฆษณาดีนะครับตรงนี้ ตียี่สิบตัวนี่ที่มันไม่ดีครับ ตอนตรงนี้นะ แจ่มครับบอกเลย แล้วตีตัวนี้ด้วยเหรอ มา อามาโดแม่งแข็งจัดนะครับเวลแปดสิบหก
이 정도면 되겠군. 갈 길이 바쁘니 어서 돌아가자.
ครับ ไป กูจะผ่าน
예.
어서.
มันไม่มีใครมาตีตรงนี้ครับม่อนมันเวลแปดสิบห้าเลยนะก็เอาเรื่องจัดนะครับม่อน แปดสิบห้าแปดสิบหก
난 할 수 있어.
วิดีแม่งมีถึงร้อยนะครับ
아니야, 못해. 아니,
사람,
마.
제 혈거인을 잡았다는 증거는 어떤 것이면 됩니까?
อืม
혈거인의 특징이라 할 수 있는 푸른 손톱 정도면 될 거요.
ตีพวกนี้เหรอ บอสปะเนี่ย อืม โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
Fifteen minutes later.
เอ๊ะ ครบสมบูรณ์ปะไปต่อครับผม ยาวนานเหลือเกินครับ วันนี้ผมโดดงานมาเล่นเลยนะเนี่ย
만 천마의 공적이라니. 위험한 게 분명해. 서둘러야겠다.
속전속결로 돌파해야 돼.
สามสิบตัว เจ็ดเค
A few moments later.
พอพอพอต่อครับต่อต่อเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเรื่องกันนะเนี่ย
오, 안 그래도 심심하던 차에 잘 걸렸다. 몸 좀 풀어볼까?
เบื่อใช่ไหม
여기서 물러설 것이면 아예 나서지도 않았다. 덤비라!
อ๋อนี่เนี่ยรันกูได้ใช้แล้วเบื่อกูใช่ไหมใช่มึงเบื่อตัวเองใช่ไหมได้ส่งมึงไปคุยกับรากมะม่วงไอคุยกับรากมะม่วงไอคุยกับรากมะม่วง
그만, 그만.
เป็นไงเป็นไง
내가 졌어.
<laughs> หยุดหยุดใครยอมแล้ว
이곳까지 온 이상 이놈은 절대 살아나갈 수 없을 것이야.
โอชนะนี่สี่สิบห้าตัว
당장 네 목숨이나 걱정하는 게 좋을 것이다.
ได้สิบห้าสี่สิบห้าอ่าครับผม
Two thousand years later.
아니구나.
ไปโอเคครับผ่านแล้วไปที่อื่นต่ออืม
감히 누가 호리단 본당에서 소란을 피우느냐?
เรื่องวะ
감히 왜지? 여기까지 들어오다니. 단주님, 이놈이 막
네가
아직도
เอามึงไปฟ้องนายมึงสินะโอ้มึงไปฟ้องนายแล้วมึงไปอยู่กับนายมึงอืมมึงนี่มันสุดจัดจริงๆได้กูจะส่งนายมึงกับมึงไปคุยกับรากมะม่วงฟาดฟาด
저를 이 렇게 몰아 붙이 다니.
เดี๋ยวมึงมาเยอะเกิน เฮ้ยไม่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 ใช่แบบนี้
예,
กูเยอะเยอะเยอะเอาอย่างนี้เดียนรันได้ครับผมมี skill ค่อยไปใส่กับมันก็ได้ครับไม่ต้องรีบร้อนล็อกหัวนายมันไว้ก่อนนะครับนี่อะไรใจเย็นเว้ยมีพื้นที่กูวิ่งกูก็วิ่งต่อเว้ยจริงโอเคได้แล้วครับได้แล้วเงือบฟาดอันติยัดยัดทุกอย่างที่มีฮิวตัวเองเฮ้ยเฮ้ยหูแรงอุ้ยมันแรงกว่าเรื่องนะครับเล่นกับมันไม่ได้นะ วิ่งต่อครับผม ถ้าเรายังตีมันเข้าก็แสดงว่าเรายังมีผลชนะ สิบวิวัดกับมันครับ โอเคได้แล้ว ยัดกับแม่งใหม่ ยัดกับแม่งใหม่ จัด ใส่ โหไม่ตาย ตายซะเถอะเออ โป่งดงเบ่งไหนล่ะ
마귀 랑 배님이 무사하셔야 할 텐데.
อืม ไปต่อครับผม ไม่ต้องละ วิ่งเข้าเองเข้า quest นี่แหละ